สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะวันนี้คุณนกก็ยังเกาะติดสถานการณ์นะคะ ข่าวดังนะคะข่าวหนึ่งนะคะที่เป็นที่สนใจของบุคคลทั่วๆไปนะคะข่าวนี้นะคะได้สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับพวกเรานะคะรวมทั้งคุณนกด้วยนะคะคุณนกคิดว่าพลัง FC ของคุณนกนะคะที่ติดตามอยู่ก็โอ้โหมันเป็นข่าวที่สลดหดหู่นะโหดเหี้ยมเกินมนุษย์น่ะ เนาะ ก็เป็นข่าวข่าวหนึ่งนะคะ ที่ ค่อนข้างที่จะ โด่งดังแล้วก็ รุนแรงมากในสายตาของผู้ที่ติดตามข่าวนี้นะคะนั่นก็คือ ข่าวของน้องนุ่นนะคะน้องนุ่นซึ่งหายออกไปจากบ้านอย่างปริศนานะคะ ซึ่งหายไปในวันที่17นะคะ17 18นะคะลอยต่อนะคะช่วงตอนคืนนะหลังจากที่ เลิกจากงานปาร์ตี้นะคะงานปาร์ตี้นี้ก็คืองานวันเกิด ของสามีของน้องนุ่นนะคะสมมุติว่าเป็น ชื่อว่าคุณทอยก็แล้วกันนะคะเป็นวันเกิดของสามีตัวเองนะคะแล้วก็พากันไป จัดงานปาร์ตี้นะคะโดยเชิญเพื่อนๆมา ก็รวมทั้งหมดก็ประมาณ 7-8 คนนะคะ ในงานนั้นก็เป็นไปโดยตามปกตินะคะ ตามที่เพื่อนๆของน้องนุ่นให้ เล่าเหตุการณ์นะคะว่ามันไม่มีสัญญาณใดๆว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันนะคะคือปกติทุกๆอย่างเลยนะคะหลังจากที่ ร่วมปาร์ตี้สังสรรค์กันแล้วนะคะจนบ่ายตีหนึ่งกว่าๆนะคะน้องนุ่นกับ ภรรยาไอ้สามีของเขานะคะคุณทอยก็ได้เดินทางกลับนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็พยายามติดต่อนะคะติดต่อน้องนุ่นก็ติดต่อไม่ได้เลยนะคะ จน วันที่19นะคะสามีก็อุ้มลูกน้อยนะคะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะคะว่า ภรรยาของตัวเองได้หายสาบสูญไป จากการให้ปากคำนะคะ สามี ได้ให้ปากคำกับตำรวจว่ามีการทะเลาะกันบนรถนะคะแล้วน้องนุ่น ก็เดินลงจากรถนะคะไปขึ้นแท็กซี่นะคะทำถึง2 ครั้งนะคะสามีก็ตามกลับมาเอามาขึ้นรถใช่ไหมคะแต่ครั้งที่3นี่น้องนุ่นก็ ขึ้นรถแท็กซี่หนีหายไปเลยนะคะซึ่ง สามีก็ ให้ปากคำว่าน้องนุ่นมีพฤติกรรมอย่างนี้ตลอดนะคะถ้าทะเลาะกันนี่ก็จะหนีลงรถเลยนะคะแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่หนีหายไปเลยนะคะแล้วเขาก็ยังอ้างอีกนะให้ปากคำกับตำรวจนะคะว่า คุณนุ่นชอบเล่นการพนันนะคะ เขาสันนิษฐานว่าคุณนุ่นน่าจะ ไปอยู่ที่บ่อนปอยเป็ดนะคะ นี่คือคำให้การของเขานะคะแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อในคำให้การของเขาและรวมทั้งเพื่อนๆของคุณนุ่นนะคะก็ไม่เชื่อในคำให้การนะคะเพราะว่าคำให้การของเขามันมีปริศนามีพิรุธใช่เขายัง บอกกับแม่ของคุณนุ่นอีกว่า ให้แม่คุณนุ่นทำใจนะคะ ซึ่งแม่ของคุณนุ่นก็สงสัยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ 20 นะคะ หลังจากแจ้งความวันที่ 19 ใช่ไหมคะ วันที่ 20 ตำรวจก็เข้า จับกุมนะคะ ล็อกตัวของคุณทอยนะคะ ผู้เป็นสามีนะคะ เพราะตำรวจเขา มีหลักฐานนะคะ แต่ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ช่องทีวี ช่องหนึ่งนะคะ ช่องใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็สามารถที่ ตามนะคะ ตาม กล้องวงจรปิดมานะคะ แล้วก็เอามาเปิดนะคะทำให้ ผู้คนที่ติดตามข่าวนี้นะสาธารณชนได้ทราบนะคะ ถึงพฤติกรรมของผู้เป็นสามีนะคะ คุณนกได้ดู ชุดกล้องวงจรปิดนี้แล้วนะคะ หลายๆหลายๆหลายๆชุดหลายๆกล้องหลายๆมุมเลยนะ คุณนกเห็นแล้วคุณนกตกใจอ่ะ โอ้โหสังคมมันช่างโหดร้ายมากๆเลยนะ แล้วคุณนกเห็นพฤติกรรมนะคะ ที่ สามีกระทำกับภรรยานะคะ มันโหดเหี้ยมเกินไปอ่ะเนาะ ค่ะ มันโหดเหี้ยมเกินไปนะคะ จากการที่ ตำรวจได้ สอบปากคำนะคะ เขาก็ ยอมรับว่ามีการทะเลาะกันบนรถใช่ไหมคะ แต่เท่าที่คุณนกดูในวิดีโอเนาะคุณนก เห็นพฤติกรรมที่เขาทำร้าย ภรรยาของเขาเลยนะคะ เหมือนเขาคนที่ ขาดสตินะคะ ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ คุณนกก็เลยสันนิษฐานตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณนกทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวนี้ คุณนกสันนิษฐานว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นโรคจิตอ่อนๆนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นคือป่วยจิตนะคะ เนาะ ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาป่วยจิตตั้งแต่เรียนชั้นประถมแล้วนะคะเนาะ เขายอมรับนะคะในวันนี้นะคะ ที่คุณนกติดตามข่าวนะคะ คุณนกดูพฤติกรรมจากการทำร้ายของเขานะคะ ตอนที่เขาจอดรถนะคะเขาก็ลากภรรยาลงมา ซึ่งเขาอ้างว่ามีการทะเลาะกัน แต่คุณนกคิดว่า คงจะไม่ได้ทะเลาะกันหรอกค่ะ แต่ว่า โรคที่เขาเป็นอยู่นะคะ คุณนกก็ใช้ตรงๆเลยนะโรคประสาทอ่อนๆนะคะ มันอาจจะกำเริบนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้ามันเกิดขึ้นนี่ คนที่เป็นโรคป่วยจิตอ่อนๆนี่มันไม่สามารถที่จะ ระงับ อารมณ์ของตัวเองนะคะ ถ้าโรคมันไม่กำเริบนะคะ ก็จะใช้ชีวิตตามปกตินะคะ คือ สามารถทำงานได้ ไปไหนมาไหนได้ตามปกตินะคะ เหมือนคนปกติทั่วๆไปนะคะ ซึ่งเราจะดูไม่ออกนะคะ แต่เราจะรับรู้ช่วงที่เขา มีอารมณ์นะคะ อารมณ์โกรธที่ฉุนเฉียวนะคะ เวลามีอารมณ์โกรธแล้ว อารมณ์โกรธของเขาจะ ลักษณะจะออกมาทางด้าน รุนแรงนะคะ เนาะ จากคลิปวิดีโอไม่ใช่คลิปวิดีโอ <laughs> จากกล้องวงจรปิดนะคะ คุณนกสังเกตแล้วคุณนกก็ทราบทันทีเลยนะคะผู้ชายคนนี้ป่วยจิตอย่างแน่นอนนะคะ เพราะพฤติกรรมที่เขาทำร้ายภรรยาของเขามันโหดเหี้ยมอะลากลงมานะคะ คุณนกคิดว่าไม่ได้ทะเลาะนะคะ แต่มันโรคมันกำเริบก็เลย แสดงพฤติกรรมเดิมๆนะคะที่พฤติกรรมของเขาเขาก็ทำร้ายภรรยาของเขาตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ เนาะ คุณนกเห็นแล้วลากภรรยาลงมาใช่ไหมคะ ลากโดยวิธี ดึงผมนะคะ ดึงผมกระชากนะคะ ผู้หญิงก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้นะคะ ระหว่างที่ผู้หญิงกระชากดึงผมผู้หญิงนะโน้มต่ำลงมา เขาก็ใช้เท้าของเขานะ คลิกไปที่หน้าอกของผู้หญิงถึง2 ครั้ง จนผู้หญิงนะมันเจ็บมากนะคะ ผู้หญิงนี่ถ้าโดนที่หน้าอกมันเจ็บอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ ล้มตัวลงไปนะคะ ล้มตัวลงไปแล้วเขาก็จับผู้หญิงลุกขึ้นมา แล้วก็ถอยหลังไปนิดนึงเนี่ยคือเตรียมพร้อมแล้วนะ คือลักษณะถอยหลังนี่คือจะเสยใช้เท้าเสยเลยนะคะ แล้วเขาก็เสยจริงๆ จนผู้หญิงฟุบลงไปนะคะ ช่วงนี้ผู้หญิงจะเจ็บมากๆเลยน้องนุ่นจะเจ็บมากๆนะ หลังจากนั้นเขาก็ใช้เท้าบดขยี้ไปที่ กระทืบอะค่ะ ใช้คำพูดกันตรงๆเลยนะ ใช้ภาษาบ้านๆเลยกระทืบเลยที่ศีรษะของผู้หญิงนะ ผู้หญิงยังได้สติอยู่เขาก็เลย กลับตัวนะคะ คือ ถ้าจะกระทืบก็จะให้โดนด้านหลังใช่ไหมคะ นั่นเขาก็จับผู้หญิงลุกขึ้นมาอีก แล้วก็ คลิกเสยไปที่คางอีกมันเจ็บมากๆนะ คุณนกเห็นแล้ว การทำร้ายของเขานี่ ตามที่คุณนกติดตามข่าวนะเขาใช้ เวลาการทำร้ายภรรยาของเขานี่30 นาทีนะคะ และช่วงนั้นนะคะ มันสถานที่ตรงนั้นมันก็จะมืดใช่ไหมคะ จะมืดแต่ว่า มันจะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เพราะคุณนกเห็นแสงไฟใช่ไหมคะ แสงไฟจากรถมันจะวิ่งผ่านไปผ่านมา แล้วก็ช่วงครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ30 นาทีเนี่ย มันต้องมีรถผ่านหลายคันเลยนะ อย่างน้อยก็ 20-30 คันนะคะ แต่คุณนกก็เอะใจไม่มีคน สนใจไม่มีคนมาช่วยน้องนุ่นเลยนะ ปล่อยให้สามีดำเนินการต่อไปนะคะทำร้ายภรรยาจน สะบักสะบอมนะคะ แล้วมีอยู่คลิปอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณนกเห็นนะ น้องนุ่นนี่เขาจิตใต้สำนึกของเขาคงรู้แล้วล่ะ ถ้าเขาปล่อยให้สามีทำร้ายอยู่อย่างนี้นะคะ เขาต้องตายแน่ๆ เขาต้องสูญเสียชีวิตแน่นอน เขาก็ขณะที่เขาสะบักสะบอมเขาก็ รวมพลังเท่าที่มีอยู่นะคะ ก็วิ่งนะคะ ที่คุณนกเห็นนะคะ วิ่งสเปะสปะนะคะแบบคนบาดเจ็บมันวิ่งไม่เร็วแล้วค่ะ และสามีก็ตามมาทันนะคะ ตามมาทันก็ ทำร้ายเขาอีกโดยการใช้เท้านะคะ ใช้เท้าคลิก พูดกันภาษาบ้านเราคือใช้เท้าเตะนะคะ จนน้องทรุดลงไปอีกแล้วเขาก็ทำร้ายอยู่ตรงนั้นอีกนะคะ หลังจากนั้นก็ลากน้องนุ่นนะคะขึ้นรถนะคะ ซึ่งสภาพของน้องนุ่นเนี่ยมันต่อต้านอะไรไม่ได้นะคะ แล้ว สิ่งที่คุณนกคาดคิดไว้นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกไม่รู้ว่าน้องนุ่นเขาจบชีวิตด้วยอย่างไรนะคุณนกสันนิษฐานว่าคงจะจบชีวิต เมื่อขึ้นไปบนคอนโดไปที่ห้องพักของตัวเองแล้วนะคะ แล้วคำสันนิษฐานของคุณนกก็ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าเขาให้การยอมรับกับตำรวจแล้วนะคะ ตามที่คุณนกติดตามข่าวในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่ ฉุดกระชากลากถูเอาน้องนุ่นไป น้องนุ่นเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้แล้วนะคะ แล้วก็ พาไปจนถึงคอนโด แล้วก็พาน้องนุ่นขึ้นไปที่คอนโดไปที่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวใช่ไหมคะ ไปห้องพัก ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณนกแปลกใจว่าทำไมอ่ะ ที่คอนโดไม่มีรปภ.หรอ มันน่าจะมีคนเห็นเหตุการณ์เนาะ แต่ทำไมไม่มีคนที่จะเข้าไปยื่นมือเข้าไปช่วย มันโหดร้ายเกินไป สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถูกสามีทำร้ายเนาะ และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้ง แรกนะคะ แต่มันเป็นครั้งสุดท้ายของน้องนุ่นจริงๆนะคะ ที่ผ่านๆมาเขา ก็ทำร้ายน้องนุ่นมาตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆก็รับรู้นะคะ เพื่อนๆก็เตือนน้องนุ่นแล้วนะคะ แต่น้องนุ่นไม่ยอมฟังนะคะ ก็ยัง ซื่อสัตย์ยังรักในตัวของผู้ชายคนนี้นะคะ แต่สิ่งที่น้องนุ่นได้รับนะคะ ก็นั่นก็คือ ต้อง สูญเสียชีวิตนะคะ ต้องจบชีวิตลงเพราะผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีของตัวเองนะคะ เนาะ มาเล่าต่อนะคะ หลังจากที่ พาน้องนุ่นนะคะ พาภรรยาของตนขึ้นไปยังอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวแล้วนะคะ เขาไม่ได้หยุดเพียงเท่าที่เราเห็นในวิดีโอในคลิป กล้องวงจรปิดนะคะ เขาทำร้ายน้องนุ่นต่อนะคะ ด้วยการ เอานะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ มา ทำร้ายน้องนุ่นอีกด้วยการทุบนะคะ คุณนกคิดว่าคงจะทุบที่ศีรษะนะคะ เพราะคุณนกติดตามข่าว คุณนกติดตามข่าวไม่ได้ละเอียดนะคะ เพราะว่า คุณนกยอมรับว่ามันสะเทือนใจอ่ะ มันไม่ใช่เฉพาะแต่คุณนกนะคะ คุณนกคิดว่า บรรดาพลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ แล้วก็ ผู้คนอีก เป็น หลายๆล้านนะคะ ที่ติดตามข่าวนี้นะคะ ก็ต่างเศร้าเสียใจนะคะ สะเทือนใจนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับพฤติกรรมของสามีนะคะ พฤติกรรมที่มันโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ พูดได้เลยว่ามันเกินมนุษย์อะ เนาะ ภรรยาของตัวเองนะคะ เขาซื่อสัตย์กับตัวเองเนาะรักตัวเอง แต่ ตัวเองตอบแทนเขาด้วยการทุบตีนะคะทำร้ายเขาจนเขาสูญเสียชีวิตนะคะนี่มันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเลยนะคะ คุณเห็นแล้ว มัน สลดหดหู่คุณนกยอมรับเลยนะคะ เนาะ ทำร้ายภรรยาจนสูญเสียชีวิตนะคะ หลังจากนั้นพอรู้ว่าภรรยาสูญเสียชีวิตใช่ไหมคะก็เอาภรรยาใส่ เขาเรียกอะไร กระเป๋าเดินทางนะคะ เพราะน้องนุ่นนี่เขาตัวเล็กใช่ไหมคะก็เอาใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็ พาศพของน้องนุ่นนะคะไปยังจังหวัดปราจีนบุรีนะคะแล้วก็ไป เผานะคะเผานันยางนะคะ อำพรางนะคะอำพรางศพแต่ว่า มีคนไป พบศพนะคะพบร่องรอยการเผาที่สวนยางนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีเขาก็เลยแจ้งตำรวจนะคะเมื่อตำรวจไปนะคะ ก็ ตำรวจก็สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นศพของน้องนุ่นนะคะที่หายไปนะคะเพราะว่าตำรวจก็จำเรทข้อมือได้นะคะเพราะว่าน้องนุ่นนี่ก่อนที่จะสูญเสียก่อนที่จะสูญเสียชีวิตก่อนที่จะหายไปนี่ น้องนุ่นก็สวมเลททองนะคะที่ข้อมือนะคะเลททองยังไม่ไหม้นะคะ บางส่วนมันไหม้ไปแล้วนะคะเกือบหมดมันก็เหลือบางส่วนนะ ตำรวจก็สันนิษฐานแล้วก็เป็นจริงด้วยนะคะสามีนี่โหดร้ายมากเลยคุณทอยนี่โหดร้ายมากๆเลยนะคะ คุณนกดูจากพฤติกรรมที่เขาทำร้ายภรรยาของเขาเนี่ยจากกล้องวงจรปิดนะคุณนก ดูรู้ทันทีเลยว่า ผู้ชายคนนี้ป่วยจิตนะคะ คือพอมัน โรคมันกำเริบใช่ไหมคะ มันไม่สามารถที่จะระงับตัวเองได้นะคะ คือ โรคพวกนี้ เป็นโรคที่ชอบความรุนแรงเป็นโรคที่ชอบทำร้ายนะคะทำร้ายผู้อ่อนแอนะคะ ก็ดูเคสของ คุณทอยนะคะเป็นตัวอย่างนะคะมันไม่ใช่แต่คุณทอยนะคะตอนนี้รู้สึกว่าทั่วโลกของเรานะคะมีผู้ที่ป่วยจิตนะคะป่วยจิตโดยที่ ไม่ทราบว่าตัวเองป่วยจิตนะคะ เนาะ มี หลาย ล้านคนเลยนะคะ แล้วก็ มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะคะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงแล้วก็ เด็กนะคะที่จะตกเป็นเหยื่อนะคะ ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงนะคะแต่ในกรณีของในทอยนี่มันโหดเหี้ยม พฤติกรรมคุณนกดูแล้วมัน โรคประสาทป่วยจิตอ่อนๆเนาะ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ มันเป็นข่าวที่สลดหดหู่เนาะ สงสารน้องนุ่นนะต้องจบชีวิตลงเพราะ ความซื่อสัตย์ ที่มีต่อสามีเนาะ ฉะนั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะคุณนกเมื่อมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็ขอเล่าสู่กันฟังเนาะ มัน ก็จะขอพูด ตรงๆเลยนะ ถึงสุภาพสตรีทั้งหลายนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปของคุณนกนะคะช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์เหมือนน้องนุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณสามีของคุณนะคะ ถ้าเขา ทำร้ายคุณนะคะ แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณนะคะ คุณอย่าอดทนนะคะ เพราะสมัยนี้ยุคนี้นะคะคือเป็นยุค โลกปัจจุบันนะคะมัน เป็นโลกที่ทันสมัยนะคะ เทคโนโลยีมันก็ทันสมัยล้ำหน้านะคะ ไม่มีแล้วนะคะที่ผู้หญิงที่จะ อดทนนะคะอดทนที่จะ ใช้คำว่ามีครอบครัวแล้วจะต้องมีสามีเดียว สามีเดียวภรรยาเดียว ลืมข้อนี้ไปได้เลยนะคะ อย่าใช้กฎระเบียบเก่าๆนะคะที่ สามีเดียวภรรยาเดียว สามีจะร้ายจะทำร้ายตัวเองขนาดไหนก็ทนอยู่ มันไม่ใช่ระบบนี้แล้วนะคะระบบ โลกปัจจุบันมันทันสมัยแล้วนะคะ อย่าไปยึดติดสามีเดียวภรรยาเดียวถ้า สามีของคุณทำร้ายคุณนะคะ ให้คุณได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้คุณได้รับ บาดเจ็บทางร่างกายนะคะทำร้ายร่างกายคุณอย่าทนนะคะ จำไว้เลยนะคะคุณผู้หญิง ถ้าคนรักของคุณ สามีของคุณทำร้ายคุณครั้งแรกนะคะเขาทำร้ายได้นะคะ มันก็ต้องมีครั้งต่อไป ครั้งต่อไป เหมือนน้องนุ่น ดูน้องนุ่นเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วการทำร้ายครั้งแรกอาจจะไม่รุนแรง แต่ครั้งสองครั้งสามจะเริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะนะคะ และจะไม่มีการยุติแน่นอน จำไว้เลยนะคะท่านสุภาพสตรีทั้งหลาย คนเรานะคะ ถ้าติดเหล้า ติดบุหรี่ ติดการพนัน ติดผู้หญิงติดยาเสพติด เขาเลิกไม่ได้ เขาอาจจะรับปากคุณนะคะ ตอนแรกๆนะคะเขาอาจจะทำได้นะคะอาจจะยุติดื่มเหล้า ไม่เล่นการพนันไม่ติดผู้หญิง เพียงเพราะเขาต้องการดึงคุณไว้ในชีวิตนะคะ แต่ก็ทำได้ไม่นานค่ะเขาจะกลับไปในรูปเดิมค่ะจากคนที่ติด เหล้า ก็จะกลับไปดื่มเหล้าเหมือนเดิมติดการพนันก็จะไปเล่นการพนันเหมือนเดิมติดผู้หญิงก็จะไปติดผู้หญิงเหมือนเดิม ติดยาเสพติด ก็จะ กลับไปติดยาเสพติดเหมือนเดิมเคยทำร้าย ก็จะทำร้ายเหมือนเดิม และจะทำร้ายคุณหนักกว่าเดิมแล้วก็จะถี่กว่าเดิมด้วยนะคะ จุดจบนะคะ ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายนะคะ ส่วนมากจะ สูญเสียชีวิตนะคะ จากการที่คุณนกติดตามข่าวมานะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสังคม โลกปัจจุบันนะคะ ผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะ จะตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงนะคะ ผู้หญิงและก็เด็ก จะตกเป็นเหยื่อทางสังคมนะคะ ตกเป็นเหยื่อทาง ความรุนแรงนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ ตามที่คุณนก ติดตามข่าวสาร ของ ข่าวสารต่างๆนะคะ ตามสังคม อินเทอร์เน็ตทางสังคม YouTube ทางสังคมทางช่องทีวีต่างๆนะคะ ผู้หญิงและก็เด็กนี่จะตกเป็นเหยื่อนะคะ ของความรุนแรงนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวนะคะ แล้วก็ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ ส่วนมากก็จะสูญเสียชีวิตนะคะ ทำให้เรา ได้เห็นนะคะ ได้รับรู้ว่า สังคมนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ สังคมมันเริ่มนะ เริ่มที่มันจะ รุนแรงนะคะ รุนแรงขึ้นทุกขณะนะคะ ความโหดร้ายนะคะ ความ ขาดศีลธรรม ขาดคุณธรรมนะคะ มันเริ่มถดถอยหดหายไปทุกขณะเลยนะคะ สังคมมนุษย์นะคะ โลกปัจจุบันมันเริ่ม เห็นแก่ตัวนะคะ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้มากขึ้นนะคะ คือ เห็นประโยชน์ส่วนตัวนะคะ มากขึ้นนะคะ โดย ขาดศีลธรรมแล้วก็คุณธรรมนะคะ เนาะคุณนกก็เล่าสู่กันฟังเนาะจาก เหตุการณ์ต่างๆที่คุณนกติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ